สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยู่ที่ ซอย 51 นะครับ เทศบาลบางปูนะครับ อยู่วัดโสธรนิมิตรนะครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ เป็นวัน ทอดกฐินของทางวัดนะครับ ยิ่งใหญ่มากนะครับ คนเยอะมาก วันนี้ใครเป็นเจ้าภาพกฐินนะครับ ก็จะได้รับวัตถุมงคลนะครับ คือ เบี้ยแก้นะครับ เบี้ยแก้ครอบจักรวาลนะครับ นี่ก็เป็นวัตถุมงคลภายในวัดนะครับ นี่ก็เป็นวัตถุมงคลผ้ายันนะครับนี่หลวงพ่อน้อยนะครับนี่สวยมากนะครับ มีสีขาวกับสีเหลืองนะครับ แล้วก็ที่ห้อยหน้ารถนะครับ ที่ห้อยหน้ารถก็มีนะครับ ส่วนวัตถุมงคลที่ จอง เป็นเจ้าภาพงานบุญกฐินก็คือ เป็นเบี้ยแก้นะครับ แผ่นยันนี้เท่าไหร่เหรอครับ
300
แผ่นยันนี้300นะครับ ห้อยหน้ารถเท่าไหร่เหรอครับ
เนี่ยห้อยหน้ารถ100
ห้อยหน้ารถ100นะครับ นี่ก็เป็นวัตถุมงคล ภายในวัดนะครับ นี่นะครับ เบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้มหาลาภปราบมารเรียกทรัพย์รวยรวยรวยแก้คุณไสยนะครับหลวงพ่อน้อยนะครับ ก็ปาฏิหาริย์แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนี่ ใครที่ จองวัตถุมงคล เป็นเจ้าภาพกฐินนะครับกองละ 1,099 นะครับก็รับเบี้ยแก้มหาลาภ1องค์นะครับ
นะครับตอนนี้หลวงพ่อได้ เข้ามาสู่นะครับ จะเข้ามาอยู่ในบาลังก์แล้วก็ขอทางสักนิดนะครับ ตรงนั้นขอทางหน่อยขอทางหน่อย นะครับขอทางสักนิด ให้หลวงพ่อเข้าก่อนให้หลวงพ่อเข้าก่อน นะครับขอทางนิด
นะครับขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อน้อยหลวงพ่อคุณโยมหลวงพ่อโสธรนะครับ เจ้าอาวาสวัดโสธรนิมิตรนะครับก็มาถึงที่จุดพิธี นะครับในศาลาแล้วนะครับ ผมไปยังเปียกหมด แล้วก็ดีเลยครับผมลงเยอะ เดี๋ยวขอเวลาสักนิดนะครับให้หลวงพ่อ นะครับน่าจะเปลี่ยนชุดสักนิดก่อน นะครับเปลี่ยนไปก่อน นะครับส่วนต้น นะครับกฐินสามัคคีนะครับท่านนำมาแล้วนะครับนำมารวมกันเลยนะครับเข้ามาด้านในนะครับเข้ามาด้านใน ไปได้ซ้ายได้ขวาได้ทั้งนั้น
มา ด้านซ้ายด้านขวาได้ นะครับเดินเข้ามาเลย นะครับจะเป็นด้านซ้ายก็ดีด้านขวาก็ดีนะครับเรามีคณะกรรมการนะครับ ได้ช่วยนะครับได้ออกนะครับ ของพ่อแม่พี่น้อง ไม่มั่วกัน ตอนนี้ไม่ต้องกลัว ขนาดเทวดายังพรมน้ำมนต์ให้นะ ไม่มีการเกลียดนะครับเพราะว่าอยู่ในนี้ไม่มีการเกลียด
ครับผมต่อไป เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสะปริวารัง กฐินจีวรทุสสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สะปริวารัง กฐินทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆเหตวา อิมินา ทุเสนะ กฐินัง อัฏฐารตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ
หนึ่ง สอง สาม สาธุ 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 อ้าวอีกที่หนึ่ง เอาไปทางนู้นด้วย หนึ่ง สอง สาม โอ้โห <laughs> ดังกึกก้องกังปนาดเลย เอาทิ้ง นี่ปัจจัยด้วยจ้า นั่งตรงนี้ก่อนจ้าไม่พิมพ์หันหน้าไปไหนลูก หันหน้ามาทางนี้นี่ อยู่นี่ ขยับมาตรงนี้ดีกว่า
จับครับ จับครับจับต่อครับ ถวายพระถวายปัจจัยถวายปัจจัย
หนึ่ง สอง สาม ดังดัง ดังอีก สาธุ มีการไม่ได้กลัววัดไม่พออย่างเดียวใช่ไหม อาหารลงใจมันเยอะกินไป กินพอเป็นยานะโยมนะเอาพอเป็นยา อย่าให้เจ็บมาตายเหมือนปีก่อนนู่นนะ โอ้โห เรา32 ตู้ เข้าไปด้วยกัน